บริษัทของเซฟเองนะครับโอ้ เย่ เย
ทำไมข้างเดียวอ่ะ
่แต่ว่าเดี๋ยวเปิดบริษัทครับเซฟจี
วันหวยออก
ชื่อบริษัท เอส จี ถูกหวย sg Entertainment นะครับก็เป็นบริษัทที่
Entertainment ก็ที่เราเกริ่นไว้ตั้งนานแล้วแหละ
ใช่เกริ่นไว้แล้วก็นี่ครับก็เปิด
ก็ วันที่สิบหกนี้จะเป็นวันการ opening
ใช่ครับอันนี้คือ อันนี้คือ ซี อี โอ ของเรานะครับอันนี้จ้างมาอีกทีหนึ่ง
จ้างมา เอ้าแสดงว่าต้องมีเงินเดือนที่
เอา แต่ไม่มีหุ้น
รู้สึกว่าไม่
ไม่มีแต่ถูกจ้างเป็น ซี อี โอ
มีให้หน่อย
โอเคโอเค
โอเค
ไปครับโมไปเต็มเลยโอเคอย่าลืมมานะพูดแล้วนะแคปไว้แล้วนะไอคนที่บอกมาเนี่ยแคปไว้หมดแล้วนะ
อ่า อืม
วันที่ยี่สิบหกเอ้ยวันที่สิบหกเดือนนี้นะ
สิบหก เดือนนี้ เดือนนี้ใช่
ที่
เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
อืม
ก็ อยากให้ทุกคนมา มาจอยกันมาจอยกัน จะเป็นยังไง
เป็นยังไง <laughs> มีอะไรเยอะเลยนะในงานอ่ะมีอะไรเยอะเลย
อืม มีอะไรเยอะเลย
เยอะเลยเยอะเลย เต็มที่เต็มที่
กี่โมง
ตอน
อ่าตั้งแต่สิบเอ็ดโมงลงทะเบียน
ใช่ตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
อืม
อ่าบ่ายแก่ๆก็เสร็จแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ไม่นานแต่ยิ่งใหญ่
ไม่นาน ไม่เท่าก็ยิ่งใหญ่แต่ว่าทำพยายามทำใหญ่ที่
ครับ ทำพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกัน
ให้ดีให้ดีแล้วกันเออ
ทำเองมันก็เป็นแบบนี้แหละ
เออ
มีไลฟ์ไหมมีอะไรไหม
มี มีครับมี
มีครับมี
มีแต่อยากให้ไปนะอยากให้ไปเจอของจริงเพราะของจริงจะ
ใช่เพราะว่ามันมีข้างข้างในมีเซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่ง
มีข้างในเป็นเซอร์ไพรส์เต็มไปหมดเลยอยากให้ไปมากเลย
เซอร์ไพรส์ ใคร เออใครอยู่ในงานต้องเซอร์ไพรส์แน่เพราะว่าเราเตรียมพร้อมหลายอย่างมาก
อืม
แบบต้องตกใจอ่ะในสิ่งที่เกิดขึ้น
จริง มันจะสุดๆมาก
อืม
ทุกเรื่องเลยมีแต่เซอร์ไพรส์เต็มไปหมด
ใช่มัน
อืม
จำเป็นต้องมาครับ
ครับ
ลาไปงานฮือ ยินดีด้วยนะครับไว้มาแสดงความยินดีที่งานนะครับผม
ครับรอรอรอเจอ นะครับไอเซฟจะมีหุ้นบริษัทใหญ่แล้ว
อ๋อผมจะเป็นประธานบริษัทคนต่อไป เตรียมพร้อมไว้ก่อน
อ่างั้นก็ดูแลเองเลยถ้างั้นอะ
คนต่อไปไง
อ๋อ
ไม่กูเป็นประธานบริษัทใหญ่ทาวาเซียส
<laughs>
ใครใครที่ติดตามเสื้อนะครับก็จะมีเสื้อยืดออกมา ใส่เล่นๆในราคาน่ารักเลย
เออ
ซึ่งเซฟวาดเองหมดเลยก็แบบว่าทำออกมาที่สิบยี่สิบตัว
เสร็จยัง
ต่อลายนึงเสร็จละ นั่งวาดนั่งวาดแล้วแบบแปะ
เออเออ
ก็ตั้งใจวาดนะครับก็เผื่อใครยังไม่มีเสื้ออะไรใส่แบบเสื้อใส่เล่นน่ะเออ
อ่าอ่ากูกู
สปอยไว้ให้แล้วกัน
เอาเอาทุกทุกอันทุกคออย่างละตัว
โอเคได้
เออเออ
ผลิตแค่ยี่สิบก็เหลือสิบเก้าละ
เหลือสิบเก้าเออกูเอาอย่างละหนึ่ง
ต่อต่อหนึ่งลายนะครับ
ต่ออย่างไรอ่ะ
อ่าถ้ามีอารมณ์ศิลป์ก็จะวาด
อืม
มีกางเกงขายไหมรอไปซื้อที่งานเอาเมื่อกี้พูดพูดเทาเซียไม่มากางเกงช้างเนี่ย
ซื้อออนไลน์ก็ได้ มีฟอร์มส่งอยู่ อืม
อยากได้เสื้อใส่เล่นได้ครับ ยี่สิบตัวครับ มีโชว์เต้นมองนานๆไหมไม่มีครับ แต่จะเป็นโชว์ตีลังกาเตะ แทน
แทนใช่
แบบต่อยแบบ แทน
จำกัดจำนวนคนเปล่า ถ้าในใน
ในงานอ่ะ
เพราะว่าเราในงานจำกัด เพราะว่ามีที่นั่งตาม
อืม หกร้อยที่ปะ
ช่วงๆแล้วกัน
อืมประมาณห้าร้อยหกร้อยจำจำไม่ค่อยได้ครับ
ยังไม่สรุป เออแต่ว่าข้างนอกอะ ไปกันได้นะ เพราะอะไรไงเราออกมาเล่นอยู่แล้ว
อืม ใช่
เราก็มาจอยอยู่แล้ว
อยากใส่ไปงานเปิดตัวทันไหม ทันไหมหรอ ทันไหมนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะลงขายละ <laughs> อาจจะทันก็ได้
ไปสมัครงานได้ไหม
แล้วสมัครงานได้ไหมตอนนี้เหรอตอนนี้ไม่มีไม่
ยื่นมาก่อนได้ <laughs> ยื่นมาได้
ส่งโปรไฟล์มาได้ครับ
เออยื่นมาได้
แบบว่า อาจจะทำอาหารเก่งอะไรแบบนี้
เออ
มีคนสอน มีคนล้างจานในบริษัทนะครับโหล้างกันเองครับ ประธานบริษัทล้างจานกันเอง
โอ้ ได้ไม่ได้ก็ได้
ครับ
เราต้องเปิดศึกแย่งชิงที่นั่งหรอ
จัดที่ไหนเซ็นทรัลเวิลด์ครับผมสิบเอ็ดโมงต่ออ่าเช็คอิน
ไม่ขนาดนั้นหรอกเซ็นทรัลเวิลด์ครับ เป็นต้นไป
อ่าสิบเอ็ดโมงเป็นต้นไป
อืม
ใจเย็นทุกคนอย่าเพิ่งรับสมัครงาน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออ ชั้นไหน ชั้นโรงหนังครับ จัดที่โรง มาสเตอร์การ์ดครับ ตรง Lounge First Class ตรงนั้นนะแถวๆนั้น ช่วงช่วงนั้น ช่วงช่วงนั้น
ใช่ก็ มาได้ก็ เรียนเชิญนะครับเพื่อนเพื่อนพี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่น้อง
อืม ต้องไปกี่โมงถึงจะได้เข้า อ่า เดี๋ยวถ้าคนที่ได้เข้าจะมีลงทะเบียนก่อนครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะ
งานจัดถึงกี่โมง ไปแก่ๆก็เสร็จแล้ว
จัดวันไหนวันที่สิบหกเดือนนี้ครับ
สิบหกนี้ครับ
ที่เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่ บอกวันที่วันที่ confirm แล้วครับ เป็นสิบหกเดือนนี้เลย
วันที่สิบหกเดือนนี้
เดือนนี้
ที่เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ โรงหนังมาสเตอร์การ์ด อ่ะพิมพ์อ่ะ ลงยังไงเดี๋ยวบอกนะครับ มันจะมี เดี๋ยวมาบอกวิธีลงทะเบียนอีกทีนึง
ใช่
ตอนนี้มาบอกก่อน มาบอกว่าให้
ให้เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมก่อน
ใช่ กำจัดเอ้ยจำกัดคนเปล่า
ในโรงจำกัดแต่ว่าข้างนอกไม่
ใช่ข้างนอกไม่ครับ
อืม ทีมงาน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกดีกว่า
ทีมงานยังไม่สรุปเลยอ่ะเออบอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกนะบอกก็
<laughs> อย่าเพิ่งไม่กล้าบอก
spoil ในงานจริงๆอยากให้เข้ามาเข้าในงานมากเพราะในงานมีอะไรเซอร์ไพรส์
อืมมีเซอร์ไพรส์อืม
เยอะจริงๆเยอะสำหรับเราแล้วกัน
ใช่
เพราะเออ
ก็คิดว่าคนที่ไปก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่า
ต้อง เออ
มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ครับผม
ใช่ จริง ต้องลองดู
อืม
สนุกนี่ว่าสนุกมันสนุก
สนุก
อืม ตรงนี้เป็นเข้างานเดี๋ยวบอกนะครับ
ใช่ครับทำไงให้กดทันก็กดทันแน่นอนครับ
กดไม่ทันก็อยู่ด้านนอกได้มาได้มาได้ก็เจออยู่ดีก็เจออยู่ดี
ก็มาได้ มาได้มาได้
อืม เปิดเทอมก็มาได้ลาออกสิ
นะฮะ เรียนเถอะ
อ๋อ
เด็กๆกันเรียนเถอะ
งานมีถึงกี่โมงคิดว่านะครับคิดว่าบ่ายสามน่าจะเสร็จแล้ว
รอเซฟจีที่ต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ปักเลยอันนี้เสร็จแล้วโปรเจกต์นี้
อืมเดี๋ยวเจอกันครับ
เดือน มิถุนายน
เออเดี๋ยวเจอกันครับภาคเหนือภาค
เดือนมิถุนายนเปิดต่างจังหวัด
ภาคใต้ ภาคตะวันออกกลางเฮ้ย
ภาค ฝั่งอีสานฝั่งเหนือแล้วก็ฝั่งใต้แล้วก็ฝั่งภาคกลาง
เออ อืม
เดือนมิถุนายนครับ
น่าจะมีแน่
มี
ๆนะ
เพราะ คอมิตแล้ว
โอเค
เออ
อยู่ประเทศลำปางทำไงดี ก็เดี๋ยวเจอกันเชียงใหม่
มีลมพลได้ไหมได้อยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้นะเดี๋ยวดูให้ลมพลเดี๋ยวดูให้นะครับ อืม หายไปนานเตรียมงานมาเยอะตอนนี้นะมีงานถ้าถ้านับนะถ้านับจริงๆรู้สึกว่าจะมี เดือนนี้มีประมาณหกตัว เดือนหน้าเดือนหน้าหกตัว
เหนื่อยมากช่วงนี้
เหนื่อยเหนื่อยเตรียมงานเยอะมาก
เยอะมากเยอะมากใช่ใช่ใช่
เดือนนี้มีหกตัวทุกคนไอ้ที่บอกวันที่สิบหกเนี่ยคือหนึ่งในหก เอาวานาวานาก็อีกหนึ่งวานาเป็นสอง
อืม
เดี๋ยวอีกสี่ตัวเดี๋ยวมาบอกแล้วก็ เดือนหน้ามีอีกหกตัวมั้ง แล้วก็มีแบบช่วงหกตัวยาวยันสิ้นปีเลย
อืม
ครับ
โปรดมาประเทศของฉันอันนี้
แต่
translate แน่
เดี๋ยวเราจะเจอกันยาวๆแหละครับถ้าใคร
ๆสามารถเดินเจอเซฟจีได้ที่ไหนบ้างอ่าตามท้องถนนครับเราเราชอบเดินไปกินข้าว
ถึง เราชอบเดินไปกินข้าวแต่ไม่บอกตรงไหนแล้วกัน
อืม
เออ
<laughs> ลองทำอยู่ไหมทำอยู่ครับทำอยู่
เออทำอยู่
แต่ช่วงนี้เตรียมงานนู่นนี่นั่นไงเออ
แต่ไม่แน่เอ้ยแต่ว่าเดือนนี้มีสองคลิปแน่
จริง
ช่องอ่ะเออ วันนี้จนถึงท้ายปีงานเต็มเลยครับ เยอะมาก เยอะแบบเยอะจริงๆอ่ะ เยอะจนนี้รู้สึกว่า ตายละ
อืม ดูตาดิ
แย่ละเออ
ดูดิตาตกไปแล้ว
อืม เยอะสุดๆ เตรียมกันไว้เยอะสุดๆเราออกเราออกกันให้มันจบๆไป
จริง
เออจะได้ทีเดียว จริงๆจริงๆเพราะว่าเราเตรียมมานานเนาะเราเตรียมมาตั้ง หลายเดือนเนาะเตรียมมาจริงๆบางอันเตรียมมาตั้งแต่ปีที่แล้วเรา
อืม
บางอันก็คุยมานานกันมากแล้วบางอันเกือบปีก็มี มันเพิ่งเสร็จอะ
นี่เขาบอกว่าคนที่รอที่ขอนแก่นเยอะมาก
จำจังหวัดไม่ได้ตัวทนทัวร์สี่ภาค ไปอ่านก่อน
เชียงใหม่ไหมใช่แล้วจ้าพี่สาว มาประเทศรังสิตไหม เรา
บอกได้แค่สี่จังหวัดทั่วไทยครับ
เราก็ เราก็ไปทุกที่ไม่ได้หรอก
ห้าในภาคสี่ภาค อืม
แพร่หน่อยแพร่ไปบ่อยสุดแล้ว
เดือนนี้มีสองคลิป
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ทั่วไทยไม่ทั่วหรอก
ไม่ทั่ว
สี่สี่ภาคแล้วกัน
เออทั่วไทยทั่วไทยทั่วไทยมีแต่โปรเจกต์ของ
จัดมีที่แพร่ไว้ ไว้เดี๋ยวแอบไปจัด
อยากไปจัดเลยเหรอ บอกกูก่อนนะ
จัดแบบ สิบนาที
บอกกูก่อน
อยู่ตรงนี้อย่างนี้เหรอ
คือเนี้ย <laughs> สิบหกทำอะไรสิบหกเป็นงานเปิดตัวบริษัท
ใช่ครับ
ของจีกับเซฟครับ คลิปละชั่วโมงอัดไม่ไหวอ่ะดิ
จริง ไปเที่ยวทะเลระยองไหม อ่าพ่อขายโอเซซึ่งนอนมา
อ๋อโอเอ็นเหรอโอเอ็นก็ สวยดีครับอันใหม่อันใหม่เป็นมันเป็นกำไลเนาะมันเป็นเครื่องประดับเนาะแล้วก็ซื้ออันใหม่ สวยมาก
โอเคนะครับ airtime หมดแล้วตอนนี้ถึงทาวาเซียนะครับก็เดี๋ยววาดผมวาดเองนะครับลายละยี่สิบตัว
<laughs> อ่าทำไม
อ่าตอนนี้มีสักสามสี่ลายละ
ทำไมปากแดงจัง
มันเป็นฟิลเตอร์
จริงเหรอกูไม่เห็นปากแดงเลย รอยสิวอันนี้มันไม่หายสักทีอ่ะ อันเนี้ย
ฟิลเตอร์มันกบอยู่ฟิลเตอร์มันกบอยู่
จบอยู่เนาะเออได้อยู่เออ แต่กูไม่เห็นปากแดงเลยมันปากแดงอะ ปากแดงกูอีก จริง
ไม่รู้อะ ต้องกัด
กดเอา
อย่าลืมนะครับวันที่สิบหกของเดือนนี้นะครับก็เดี๋ยว ไว้มาเจอกัน อย่าลืมเตรียม เวลาว่างกันมาด้วยนะ งานยิ่งใหญ่มาก
เหนื่อยไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอยากให้มาแล้วกัน เพราะว่าก็ตั้งใจทำเนาะจริงๆทุกงานแหละทุกงานเราก็ตั้งใจทำหมดแหละ
อืม
เออนี่ก็ ใช้ แรงกายแรงใจในการทำทุกๆอย่างจริงๆช่วงนี้เราก็เหนื่อย
อืม จริง ทุกอย่าง วันตอนนี้ปวดหัวมาก
เหนื่อยสุดๆเราเหนื่อยกันแบบ
ใช่
เหนื่อยมากๆเหนื่อย
นี่เพิ่งแบบเสร็จงานเพิ่งกินได้กินข้าวแล้วก็ มาบอกข่าวดีทุกคน
อืมนี่เราไปทำงานบางตัวที่เกี่ยวกับ ตรงนี้ ตั้งแต่ ตื่น จนเสร็จเออ
อืม อืม
แล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องประชุมต่อด้วย
ใช่ครับ
สุดๆนะ เออ
ได้ครับเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราประชุมเสร็จก็วันนี้ก็จะรีบพักผ่อนเพราะพรุ่งนี้เราก็ต้องลุยต่อ
อืม ใช่สิบหกวันวันธรรมดาเนาะ ถ้ามาต้องลางานกัน เราไม่ได้จัดตอนเย็นด้วย
จริง หนูทีมออนไลน์ได้ครับ
แต่ว่ามันก็ลากยาวประมาณนึงทุกคนอาจจะลางานครึ่งวัน ได้อยู่ ไม่รู้เหมือนกัน
ได้เปล่าทุกคนลางานครึ่งวัน
ได้ไหม
ถ้า ถ้าบริษัทแบบ เคร่งเคร่งก็ไม่ยากนะแต่ก็เออแต่นี่มาบอกก่อนนะมาบอกมารีบบอกก่อนไม่อยากให้มันเป็น
โอ้จริง เออเพราะว่าอะไรเพราะว่าให้ลาก่อน
ใช่ให้ลา ลางานได้สักท
ทีี
ลาก่อน
ลา ก่อน
ลางานนะ
อืม
ขอให้บอสไม่ด่า
ฉัน ยัง
ดูแลสุขภาพด้วยครับผมเมื่อไหร่จะได้เปิด
จำได้อยู่เลย
เปิดตัวไฮซีครับเดี๋ยวรอเลยครับมีแน่นอน
มี เตรียมไว้แล้วเหมือนกันแต่ว่าเอ้ยเราเราเราเอา
เอาอันนี้ก่อน
มีเออนี่ก่อนทีละอย่างทีละอย่าง ลาออกเสียงใครกรีดข้างนอกกินปิ้งย่างกันอยู่ครับอาจจะโดนน้ำหมูกระเด็นใส่
ใช่ครับ อาจจะน้ำมันกระเด็น
น้ำมัน
เมื่อกี้ก็โดนไปทีนึงละ
น้ำมันกระเด็น งานกี่โมงน่าเริ่มแต่สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปครับ
สิบเอ็ดโมงใช่ครับ งานประมาณสามสี่ชั่วโมง สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง มั้ง
ปกติทุกคนเลิกงานกี่โมงกันอยากรู้อะขอถามขอถามหน่อยสิเลิกงานเลิกเรียนกันกี่โมงช่วงห้าโมงหรือเปล่า
ห้าโมงไง เออสี่โมงครึ่งห้าโมง
ใช่ไหม เฉลี่ย สิบเก้ายี่สิบก็ต้องลา สิบเอ็ดโมงลงทะเบียนมั้งครับ ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่งเลยเหรอ
ห้าโมงส่วนใหญ่ห้าโมง
อืมห้าโมงสองทุ่ม
อืม
ทำงานอะไรอะเราอะ
โหแต่ว่าถ้าถ้าเขาเลิกห้าโมงกว่าเขาจะถึงจริงๆก็หก
อืม
ถึงจัดตอนเย็นก็ไม่ทันอยู่ดี
นั่นดิ ก็นั่นแหละครับขอให้ลาให้ได้นะมาเจอกันไม่เคยขอให้ลาเลย เพราะปกติเอาวันเสาร์ไง
เออเดี๋ยววันเสาร์อันนี้จัดวันธรรมดา ลาป่วยไปเลยละกันจริงบอกว่าปวดท้อง ที่ใช้บ่อยตอนสมัยประถม
ปวดท้องเหรอของกูจะแบบเจ็บ
บอกบอกแม่ว่าปวดท้อง
ของกูจะเจ็บตัวแล้วก็กลับบ้าน
ไม่ตัวกลับบ้าน
เออเคยเตะเพื่อนทีหนึ่งกระดูกตัวเองแตก
แล้วก็เลยใช้
เหมือนเล่นกันอ่ะเหมือนเล่นแบบสู้กันแล้วแบบไปเตะขาเพื่อนแต่ตัวเองอ่ะกระดูกกระดูกกระดูกไม่แข็งแรงเองเข้าเฝือก
เออ เออ <laughs> แต่ไปเตะแต่ไปเตะเขานะ
เพื่อนไม่เป็นไร เออสู้กันอ่ะ
เออ เป็นกรรมตามเร็วจัดจัด ทีมสีอะไรดีครับ ยังไม่สรุปเลยนะแต่ว่าถ้าเอาเอา บอกกันว่าอันที่ยังไม่สรุป อันที่ไม่สรุปเป็นเป็นแบล็คครับเป็นสีดำ อืมแต่สรุปก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกที
ทุกคนเดี๋ยวต้องไปประชุมต่อแล้วทุกคนคงกินข้าวเสร็จกันแล้วล่ะ
อืม
ได้อย่าลืมวันที่สิบหกนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ เวลาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะครับ
ครับ
ก็ งานยิ่งใหญ่ครับ ยิ่งใหญ่ในสำหรับเราเอง
อืมสำหรับเราสำหรับเรา
อ่ามีอะไรให้เซอร์ไพรส์ก็
มีมี
ไว้เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวคลิปของ YouTube เดือนนี้มีสองคลิปครับ
ใช่ครับ
ครับ แล้ววันที่สิบเก้า ยี่สิบก็อย่าลืมเจอกันอย่าลืมมากันนะครับคนที่ซื้อตั๋วไปแล้วอย่าลืมนะครับ เราจะต่อต่อกันไปนะครับ
เออเออยาวๆเลย
จริง
สิบหกสิบเก้ายี่สิบ แล้วก็ปลายเดือนมีอีกงานหนึ่ง
ปลายเดือนอ๋อใช่ใช่ปลายเดือน
เดือนมีอีกงานหนึ่ง
มี plan ครับมี plan อีก
อีกงานหนึ่งอีกงานหนึ่ง
วันนี้เจอกันเดือนนี้เจอกัน
แต่ว่าถ้าทุกคนมางานที่สิบหกทุกคนจะรู้ว่าปลายเดือนคืองานอะไร
อ๋อ
ใช่
มันลิงก์กันฮะ
มันลิงก์กัน
โอเค
เออ
เดี๋ยวไป spoil ในงานนะครับ
ครับ
บ๊ายบายรีบนอนนะสี่ทุ่มยี่สิบแล้ว
ประมาณ ยี่สิบ